โอเคครับงั้นเราก็มาต่อกันเลยนะฮะใน ชิ้นที่ 2 ของวันนี้ก็คือตัว ฝาปิดด้านข้างนะครับของ power supply ตัวไม้ตัวนี้มันเป็นตัวโมเดลผมเอามา ใช้ไว้ก่อนเพราะว่าตัวจริงยังไม่ได้ตัดและส่วนหน้ากากตัวนี้ตัดไปละก็เอามาใช้ให้ดูเลยว่า เวลาเราไป ติดตรง power supply เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยว เปรียบเทียบพัดลมตัวนี้เป็น พัดลมของ power supply แล้วกันเนาะ เพราะว่าผมไม่อยากหมุนเครื่องไปหมุนเครื่องมา power supply นะฮะไฟเขียว โอเค เรียบร้อยสมมติว่าตัวนี้คือ power supply นะฮะ ตัวนี้เป็นหน้ากากของมันเนาะเพราะว่าอีกฝั่งมันจะอยู่ฝั่งนู้น เราก็ มาลองปิดดู นะฮะ จะทำให้ ตัว power supply เนี่ย ดูอลังการขึ้น มีไฟวิ่งมีไฟหมุน เดี๋ยวหันให้ดูกันชัดๆดีกว่า
แบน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 กล่องเล็กกล่องเล็ก
นี่นะฮะตัวนี้จะเป็นตัวของ ช่อง power supply ตัวหน้ากากก็จะเปลี่ยนได้ แล้วแต่ว่า เราจะใช้หน้ากากรุ่นไหนหรือว่าอะไรยังไง ก็แล้วแต่ดีไซน์ของแต่ละคนไปนะ